รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต คบคนชั่วเป็นมิตร มีโทษที่ยกไว้เป็นหกสถานคือ ทำให้เป็นนักเลงการพนัน ทำให้เป็นนักเลงเจ้าชู้ ทำให้เป็นนักเลงเหล้า ทำให้เป็นนักลวงเขาด้วยของปลอม ทำให้เป็นนักหลอกลวงเขาซึ่งหน้า และทำให้เป็นนักเลงหัวไม้ เกียจคร้านทำการงาน มีโทษหกสถานคือ อ้างว่าหนาวนัก อ้างว่าร้อนนัก อ้างว่าเย็นไป อ้างว่าเช้าไป อ้างว่าหิวนัก อ้างว่ากระหายนัก แล้วไม่ทำงาน รวมเป็นบาปกรรมทั้งหมด สิบสี่ ข้อ คือกรรมกิเลสสี่ อคติสี่ อบายมุขหก กรรมกิเลสสี่ คือกรรมกิเลสสี่ อคติสี่ และอบายมุขหก ในกรรมกิเลสสี่นั้น ก็คือเวรสี่ อันตรงกับศีลสี่ข้างต้น ไม่มีสุราเมรัย เพราะอะไร ก็เพราะว่าในพระสูตรนี้ เรื่องสุราก็ว่าในอบายมุขแล้ว ในกรรมกิเลสนั้น ก็ไม่ต้องกล่าวถึงสุราเข้าไป จึงเหลือสี่เท่านั้น ต่อจากนี้ก็ได้ตรัสถึงมิตรว่ามีสองจำพวกคือ มิตรปฏิรูป คือคนเทียมมิตรจำนวนหนึ่ง มิตรแท้จำพวกหนึ่ง มิตรปฏิรูปนั้นมีลักษณะสี่ได้แก่ คนปอกลอก คนดีแต่พูด คนหัวประจบ และคนชักชวนในทางฉิบหาย คนปอกลอกนั้นมีลักษณะสี่ก็คือ คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว เสียแต่น้อย ปรารถนาว่าได้มาก เมื่อมีภัยแก่ตน จึงรับทำกิจให้ และคบเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตน คนดีแต่พูดมีลักษณะสี่คือ เก็บเอาของที่ล่วงแล้วมาปราศัย อ้างเอาสิ่งที่ยังไม่มีมาปราศัย สงเคราะห์ด้วยสิ่งที่หาประโยชน์ไม่ได้ และเมื่อมีกิจเกิดขึ้น เอาเป็นที่พึ่งอาศัยไม่ได้ คนหัวประจบมีลักษณะสี่คือ จะทำชั่วก็คล้อยตาม จะทำดีก็คล้อยตาม ต่อหน้าว่าสรรเสริญ และลับหลังตั้งนินทา คนชักชวนในทางฉิบหาย มีลักษณะสี่คือ ชักชวนให้ดื่มสุราเมลัย ชักชวนให้เที่ยวผิดเวลา ชักชวนให้มัวเมาการเล่น และชักชวนให้เล่นการพนัน ส่วนมิตรแท้นั้นมีลักษณะสี่คือ มิตรมีอุปการะ มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข มิตรแนะประโยชน์ และมิตรมีใจเอ็นดูรักใคร่ มิตรมีอุปการะนั้นมีลักษณะสี่คือ รักษาเพื่อนผู้ประมาทแล้ว รักษาทรัพย์สมบัติของเพื่อนผู้ประมาทแล้ว เมื่อมีภัยเอาเป็นที่พึ่งอาศัยได้ และเมื่อมีกิจธุระก็ออกทรัพย์ช่วยมากกว่าที่ออกปาก มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข มีลักษณะสี่คือ บอกความลับของตนแก่เพื่อน ปกปิดความลับของเพื่อน ไม่ละทิ้งในคราวมีอันตราย และแม้ชีวิตก็อาจสละให้ได้ มิตรแนะประโยชน์ มีลักษณะสี่คือ ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว แนะนำให้ทำความดี แนะนำให้ได้ยินได้ฟัง ในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง และบอกทางสวรรค์ให้ มิตรที่มีใจเอ็นดูรักใคร่ มีลักษณะสี่คือ ไม่ยินดีในเพราะความเสื่อมของเพื่อน ดังที่เรียกว่าทุกข์ก็ทุกข์ด้วย ยินดีในความเจริญของเพื่อน ดังที่เรียกว่าสุขก็สุขด้วย ห้ามบุคคลผู้กล่าวติเตียนเพื่อน และรับรองบุคคลผู้กล่าวสรรเสริญเพื่อน ธรรมเหล่านี้มีในคิหิปฏิบัติ และเป็นธรรมที่เป็นพื้น เป็นพื้นทั้งในด้านที่เคยได้ยินได้ฟังมา เพราะสั่งสอนกันบ่อยๆ และเป็นพื้นทั้งในด้านที่จะต้องปฏิบัติเป็นประจำ
สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมรายการแผ่นดินธรรมนะครับ ขณะนี้เราบันทึกรายการอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า บริเวณด้านหน้า wat praram9 กาญจนาภิเษกครับ ท่านใดที่สัญจรผ่านไปมาแถวนี้นะครับ ก็คงจะเห็นอาคารทรงไทยประยุกต์สูงสี่ชั้น ด้านล่างเป็น โถงพระแก้วโถงใหญ่นะครับเป็นที่ที่ ตั้งของมูลนิธิแผ่นดินธรรมและมูลนิธิส่งเสริมการบริหารจิตครับมีกิจกรรมเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดทั้งปีนะครับสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของมูลนิธิแผ่นดินธรรมและมูลนิธิส่งเสริมการบริหารจิตครับนอกจากนั้นเรายังมีร้าน Wisdom นะครับเป็นร้านหนังสือธรรมะ มีหนังสือธรรมะหลากหลายโดยเฉพาะยิ่งหนังสือของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณปิยโสพลนะครับให้ท่านทั้งหลายได้เลือกซื้อเลือกชมหรือนำไปใช้ในเทศกาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานมงคลงานวันเกิดงานเกษียณอายุราชการหรือว่างานอวมงคลนะครับงานศพแจกก็หลายที่ก็มานำหนังสือท่านจากที่นี่ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตายไม่มีเป็นสร้างชีวิต เป็นชีวาของชีวิตก็ล้วนแล้วแต่เป็นหนังสือเล่มเล็กอ่านง่ายแล้วก็ใช้ได้ในหลายๆโอกาสด้วยกันครับวันนี้นะครับเราได้รับความเมตตาอย่างยิ่งครับจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวีท่านเป็นรองประธานมูลที่แผ่นดินธรรมและเป็นผู้ช่วยเจ้าวาด wat praram9 กาญจนาภิเษกครับวันนี้เราจะมาสนทนากับท่านในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่เกี่ยวกับพระคุณแม่ครับท่านเจ้าคุณเป็นผู้หนึ่งที่ถ่ายทอด เรื่องของคุณแม่ได้อย่างดีมากนะครับเพราะว่าท่านเองเนี่ยอยู่กับโยมแม่ตั้งแต่เด็กนะครับโยมแม่ให้ข้อคิดให้ชีวิต แล้วก็ได้แนะนำให้ท่านเนี่ยเดินเข้าสู่เส้นทางสายบุญก็คือได้เข้าไปบวชสามเณรตั้งแต่อย่างเล็กครับวันนี้เราไปกราบนมัสการท่านโดยพร้อมเพรียงกันนะครับนมัสการท่านเจ้าคุณครับ
อ่าเจริญพร
ครับผมว่าหัวข้อนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากในโลกยุคปัจจุบันแล้วก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งซึ่งผมเองในฐานะของลูกศิษย์คนหนึ่งได้ติดตามผลงานท่านเจ้าคุณทั้งเสน่ห์ผ้าคีริ้วทั้งแม่ชีวิตคืออะไรนะครับทั้งหนังสือทั้งในในในส่วนของเอ่อหนังสั้นนะครับได้เห็นเลยว่าชีวิตท่านเจ้าคุณนี่มีความกตัญญูกตเวทีกับโยมแม่มากแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับโยมแม่มากและผมเองก็ได้สัมผัสกับท่านด้วยในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับเลยหัวข้อวันนี้ก็เลยเป็นหัวข้อว่าแม่ ผู้มีแต่ให้นะครับก็เลยจะขอกราบนมัสการท่านเจ้าคุณช่วยเมตตาครับได้อธิบายเรื่องนี้ให้กับ
อืม
ท่านที่ชมรายการเราในวันนี้ครับ
ความจริงก็นับว่าเป็นสิ่งที่ น่าสนใจ เพราะว่าคนที่เป็นแม่ ก็ย่อมมีความ รู้สึก อยู่ตลอดเวลา ตอนที่มีลูกเนี่ย จึงได้เรียกว่าเป็นแม่นะ
ครับ
ถ้าแต่งงานแล้วยังไม่มีลูกเนี่ยยังไม่เรียกว่าเป็นแม่พอมีลูกปั๊บเนี่ย
ครับ
ความรับผิดชอบของของคนที่เป็นแม่เนี่ยจะสูงกว่าคนที่เป็นพ่อในความรู้สึกนะ
ครับ
สูงในรายละเอียด
อืม
จะกินยังไงถึงจะไม่ติดคอ
อืม
จะนอนยังไงไม่ทับ จมูกตัวเอง
ครับ
จะอาบน้ำยังไงไม่น้ำไม่ท่วมจมูก จะคลานยังไงจะวิ่งยังไงจะเดินยังไงจะ คือละเอียดยิบเลยพ่ออาจจะหาเงินหาทอง
ครับ
อนอกบ้านไม่ลงรายละเอียดมากแม้แต่เครื่องนุ่งห่มเครื่องใช้เสื้อผ้าอาภรณ์การนอน ก็แปลว่าต้องตื่นอยู่ตลอดเวลาเพื่อมาดูลูก
ครับ
ฉะนั้นคุณคุณแม่เนี่ยมีความรับผิดชอบนี่เป็นข้อข้อแรกเลยนะ
ครับผม
คนที่เป็นแม่เนี่ยจะมีความรับผิดชอบที่อุทิศเวลา
ครับ
ให้ลูกอย่างอย่างอย่างเต็มที่อย่างเสียสละตอนตอนตั้งครรภ์เนี่ยเขาบอกว่ายอมอ้วน
เต็มที่นะครับ อา ครับ
<laughs> ผู้หญิงกับความอ้วนเนี่ยเป็น
อืม โอ้ เป็นเรื่องที่ <tsk> หนักใจนะครับ
หนักใจเพราะมันจะเอาลงไม่ได้
นั่นสิครับ
กว่าจะกว่าจะเอาลงได้เนี่ยโอ้
ใช้เวลามากนะครับ
มากเลยไหนจะลูกไหนจะงานไหนจะอาหารการกินลูกดื่มนมนี่ต้องมีน้ำนม
ครับ
ที่มีคุณภาพที่ดีพอแต่อย่างไรก็ตามความโทรมของร่างกายของคุณแม่เนี่ยก็เพื่อลูก
ครับ
อืมอุทิศเพื่อลูก
อืม เพราะว่าอย่างที่ที่คุณบอกว่า นมนี่คือเลือดใช่ไหมครับ
อ่าเลือด
เลือดที่กลั่นมาเป็นนม เพราะฉะนั้นอาหารที่รับประทานเข้าไปเนี่ยก็จะ
อ่าใช่ฮะ
จะผ่านเข้าไปซึมซับ แล้วก็ไปสู่กระแสเลือดใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็กลั่นออกมาเป็น เป็นน้ำนม
ใช่เลือดมีคุณภาพ
น้ำนมก็คืออาหาร ครับ
เลือดมีคุณภาพมาจากอาหารที่มีคุณภาพที่แม่เคี้ยวกินลงไปแล้วกลายเป็นนมที่มีคุณภาพ
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นอาหารของลูกตัวเล็กๆอ่าเกี่ยวเนื่องกันสายเลือดเขาเรียกสายเลือด
อืม ครับ เกี่ยวเนื่องกันหมดเลย เพราะฉะนั้น อะไร สายเลือดจริง ๆ ครับ นะครับ
อืม
อะไรที่คุณแม่รับประทานเข้าไป มันก็ผ่านเข้าไปทางกระแสเลือด
อืม
ทางสายเลือดใช่ไหมครับแล้วก็วนกลับเข้าไปหาลูกใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ผ่านตอน ตอนที่อยู่ในครรภ์ก็ผ่านทางสายรกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
เป็นสายเลือดที่เชื่อมโยง เขาเรียกว่าสายใยใช่ไหมครับ
อ่าสายใย
สายใยที่เชื่อมโยงกัน
สายใยรักอืม
ระหว่างคุณแม่กับลูกในครรภ์ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
คลอดออกมาแล้วตัดรกไปแล้วไม่มีสายใยเชื่อม แต่ก็ยังต้องดื่มนมอีกนะครับ
ดื่มนม
อีกเป็นปีนะครับ อืม ที่
บางคนก็บอกว่าแม่เนี่ยอุ้มท้องได้นาน แปดเก้า เดือน
ครับ
เขาก็สมมติว่าเธอเนี่ยอุ้มลูกแตงโม แปดเก้า เดือนเนี่ยอุ้มได้ไหมลูกแตงโมเนี่ย
อืมตลอดเลย
ตัวเธอที่อยู่ในท้องแม่เนี่ย
ครับ
นั่นแหละลูกแตงโมดีๆนี่แหละแม่ตั้งครรภ์เนี่ย
ครับ ครับ
ให้ลูกอุ้มไปโรงเรียนก็อุ้มไปไหนก็อุ้มเข้าห้องน้ำก็อุ้มนอนก็อุ้มขับรถก็อุ้มอุ้มไปดิลองดูเด็กบอกโหไม่ไหวครับไม่ไหว
อืม
นั่นแหละเข้าใจหรือยังว่าตอนที่เธออยู่ในท้องแม่เนี่ยแม่อุ้มขนาดนั้นแหละ
แบบนั้นเลย
แม่อุ้มท้องเนี่ย
ครับ
แต่แม่ไม่ถือว่าเป็นเป็นการแบกภาระ
ครับ
เพราะว่าแม่ไม่ได้อุ้มของหนัก
ครับ
แต่แม่อุ้มความรัก
อืม ครับ
อุ้มความรักอุ้มคนที่แม่รัก
ครับ
อืมฉะนั้นความรู้สึกนึกคิดของคนที่เป็นแม่เนี่ยจึงให้อาหารทางกายแล้วให้อาหารทางจิตวิญญาณอ่าเขาพูดคุยกัน เขาบอกอะไรกันทางจิตวิญญาณ
อืม
แม้แต่คลอดออกมาแล้วก็ยังจะต้องพร่ำสอน คำคำเดียวเนี่ยสอน ตั้งแต่แบบเบาะจนกระทั่งโตรู้ความ
อืม
ประมาณพันครั้ง
ครับ
อ่าคำหนึ่งนี่นะปีหนึ่งพูดพันครั้งพอดี
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
อ่าอย่าดื้อนะอย่าซนนะอย่าดื้อนะอย่าซนนะอย่า
อืม
ระวังของแหลมนะระวังจะตกบันไดนะอะไรเงี้ย <laughs> ระวังลื่นนะ
ครับ ครับ
อ่าอย่ากินอย่ากินคำพูดเหล่านี้มันเป็นของที่ พูด เดือนหนึ่งเป็นพันครั้งมั้งเดือนหนึ่งถ้ารวมแล้วเนี่ยนะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นปากเปียกปากแฉะเนี่ยก็คือเรื่องของแม่เนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเราไป มีใครมาถามเราบ่อยๆให้เราบอกบ่อยๆเนี่ยเราน่าจะพูดไม่ได้หรอกพูดคำเดียวอยู่เนี่ย
ครับ
<laughs> ถ้าเขาไม่จำนะ
อืม
แต่คนที่เป็นแม่
ครับ
ยอม
ครับ อยากจะให้ท่านเจ้าคุณได้เล่าเรื่องของความสัมพันธ์ความใกล้ชิดนะครับกับโยมแม่ให้ท่านผู้ชมได้ฟังสักนิดหนึ่งครับว่าตั้งแต่วัยเยาว์เลยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ฮะ คือ ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดขวบ
ครับ
สาเหตุก็คือว่า ตอนที่ อายุสิบขวบ
อืม
จบป สี่ แม่ก็เอ่อพ่อตาย
ครับ
พ่อตายแม่ก็เลยเอาไปฝากหลวงปู่
อืม
บุญยัง ที่วัดวัดวัดในบ้านนั่นแหละ
ครับ ที่ที่
ทำไมเอาไปปะ
ที่อุดรนะครับ
ที่ที่อุดรวัดป่า
ครับ ครับ
วัด อ่าเหล่าหลวง
ครับ
ทำไมถึงไปฝาก แม่เป็นคนถวายที่ดิน
อืม ครับ
กับเพื่อนห้าคนถวายที่ดินสร้างวัด
ครับ วัดเหล่าหลวงนะครับ
อ่าวัดเหล่าหลวงอืม
ครับ ที่บ้านดุง
คน <laughs> ใช่
ครับ
อ่าคนละสิบไร่
อืม โอ้ เยอะนะครับ
อ่าเยอะ
<chuckles> ห้าสิบไร่นะครับ
ถวายแล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรตอนนี้ครึ้ม
ครับ อืม
พอ ถวายเสร็จแล้วทุกคนก็ต้องเอาลูกไปถวายด้วยนะ
ครับ จะจะ
เอาลูกไปถวายคือไปบวชด้วย
อืม
วัยเดียวกันน่ะ
ครับ
สิบกว่าคนก็ไปบวชด้วย
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือ เราคนเดียว
ลูกเดียว ไปหมดแล้วนะครับ <chuckles>
<laughs> อ่า พอ ออกจากบ้านเนี่ยจริงๆน่ะไม่อยากบวช
ครับ
เอ๊ะทำยังไงเราไม่อยากบวชเลยเพราะว่านอนป่าช้ากินมื้อเดียวนอนคนเดียว
โอ้วัดป่านะครับ
วัดป่าคือวัดนั้นอ่ะคือป่าช้านะ
น่า หนัก ป่าช้าเก่าเลย
ป่าช้าเลยแหละ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ป่าช้าเผาศพสมัยก่อนไม่มีเมนก็เผาแดงๆเลย
ครับ กลางแจ้งเลยผมเคยไปเห็นชัด
กลางแจ้งกลัว
ๆ เลยครับ ไม้เนี่ยแหละครับ สุมนะครับ
<laughs> อ่ากลัว
ครับ
เอ๊ะทำยังไงดีเราก็กลัวผี
ระเบิดบ๊ะ ๆ เลยครับ ครับ <chuckles>
<laughs> กลัวมากๆเลยเอางี้ดีกว่าเรา
อืม
ไปอยู่ที่อื่นดีกว่าอย่าอยู่นี่เลยเอ้าพอดีหลวงพ่อบอกว่าไปหลวงพ่อออกพรรษาแล้วจะต้องไปเดินธุดงค์แล้ว
ครับ ครับ ครับผม
จะพาไปธุดงค์ไปเลยทีนี้ไปกับหลวงพ่อ ยาวเลยทีนี้ อ่ามีอยู่วันหนึ่ง ไปได้ประมาณ สี่ห้า เดือนหลวงพ่อก็พากลับมาบ้าน
อืม
อ่า พากลับมาบ้านก็ ปรากฏว่า เราวางแผนที่จะไม่กลับกับหลวงพ่อ
ครับ อืม
<laughs> เอ่อวางแผน หลบแต่เขาหาเจอ
อ้าว เหรอครับ อ้าวไปหลบที่ไหนครับ <chuckles>
เพราะว่า ไป เขาเขามีปอ
ครับ
ไอ้ปอที่เขาจะขายเนี่ยเขาปลูกปอเสร็จแล้วเขาก็มัด
อืม ครับ
มัดมัดปอเสร็จแล้วเราก็ไปอยู่ข้างใน
อืม
พออยู่ข้างในเนี่ย คุณโยมทั้งหลายทราบไหมว่าเกิดอะไรขึ้น นั่งเงียบนิ่งคนหาไม่เจอเลยหา
ครับ
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเพราะว่ามันกระโดดลงไปมันลึกมากไม่มีใครคาดคิดว่าเราจะไปซ่อนตัวอยู่ข้างใน
ครับ อืม
ปรากฏว่า มดแดงมาจากไหนไม่รู้โอ้โหมาเป็นร้อยเป็นพัน
อยู่ไม่ได้สิครับ <chuckles>
มันมากัด
ครับต้องขึ้นมาครับ
ต้องปีนออกเออต้องปีนออกตะเกียกตะกาย
อืม ครับ
ออกมาโผล่ปั๊บเขาก็จับไปเลย
อืม
จับไปก็ยังไม่วาย
ครับ
เออ ก็ไปเจอมะละกอต้นหนึ่งอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ก็เหนียวได้เหนียวเลยนะเหนียวแบบสุดชีวิตเลยเขาก็ดึงแขนนี้ออกก็เหลือแขนนี้ดึงแขนนี้ออกก็เหลือแขนนี้
อา ครับ ครับ เออ
เหนียวไปเหนียวมามันโยกต้นมะละกอ
ครับ
อ่ะข้างล่างก็เป็นมดแดงอีกโอ้โห
โอ้โฮ <chuckles> ทั้งข้างบนข้างล่างเลย <chuckles>
ข้างบนสักพักหนึ่งมะละกอลูกหนึ่งมันมันกำลังจะสุก
อืม ครับ
<laughs> กำลังจะสุกมันหล่นลงมาเรียบร้อย
<chuckles> จบเลยนะครับ <chuckles>
<laughs> จบเลย
เออ
สลบเหมือดไปเลย
ครับ
เขาก็หามขึ้นรถไปบวช
อืม
เอ๊ะทำไมเราไม่อยากบวช
ครับ
เอาเราไปบวชเพราะว่าวัดที่ไปอยู่ใหม่เนี่ย ก็ไม่อยากอยู่ป่าช้า
อืม โอ้โฮ
อยู่ที่อำเภอกุมภวาปีป่าช้า
ครับเจอแต่ป่าช้าทั้งนั้นเลยนะครับ
หลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยท่านไปสร้างวัด บ้านเกิดหลวงปู่อ่อนญาณสิริ
ครับ
ปรากฏว่าตายจริงเนี่ยไปเจอหลวงปู่จันศรีครั้งแรกอยู่ที่นี่แหละหลวงปู่วัดโพธิสมภรน่ะ
ครับ
หลวงปู่ใหญ่น่ะ อ้าว มาอีกแล้วผี เผา บางทีก็หล่นตุ๊บกลางคืนเหลือแต่เราคนเดียวเป็นเด็กวัด
ครับครับ
โอ้ไม่ไหวกลับดีกว่า
อืม
คราวนี้ ท่านบอกว่าอย่าให้มันกลับไอ้หมอนี้ต้องให้มันบวชเลยพอบวชปั๊บ
โอ้ ครับ
คราวนี้พอผ้าเหลืองห่อเนี่ยไม่กลัวนะ
อยู่เลยนะครับ
อยู่แล้วไม่อยากกลับบ้าน
จิตเปลี่ยน ครับ
ไม่เคยคิดจะสึกไม่เคยคิดจะกลับบ้านไม่เคย
ไม่คิดถึงบ้านอีกเลย
ไม่เคยคิดถึงอีกเลย
แต่ลึก ๆ คิดถึงโยมแม่ไหมครับ?
อ่าคิดถึงโยมแม่โยมแม่ก็มาหา
อืม ครับ
นั่งรถมาหา กว่าเวลามาหาแม่กลับไปเนี่ยกว่าจะหายคิดถึงได้ประมาณห้าวัน
โอ้โฮ
ห้าวันเนี่ยก็คือว่า
ความคิดถึงนี่หนักนะครับ
เออเตรียมเตรียมจะกลับบ้านตามไปเนี่ย
อืมครับ
สบู่ปากกาสบู่ดินสอปากกาอะไรต่างๆอ่านหนังสือไม่ได้ห้าวันเนี่ยเพราะว่าใจมันไม่อยู่
อื้อฮือ ใจอยู่กับคุณแม่
ใช่ฮะ ก็เพราะฉะนั้นหลวงพ่อบอกว่าอยากอย่าให้แม่มาเยี่ยมนะ
อืมครับ
<laughs> ใกล้จะสอบแล้ว
ครับ
อย่าให้มาเยี่ยม ความรู้สึกว่าเรา กับแม่แม่เป็นคนใหม่เสมอ
ครับ
ต้องแอบดูเวลากลับบ้านต้องแอบดูแม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มันมีความรู้สึกว่าเป็นคนใหม่เป็นเพิ่งได้เห็นเพิ่งได้เจอ
อืม
เพิ่งอยากอยากแอบดูว่าเขาทำอะไรอะไรเงี้ยแต่แม่มีอาชีพอย่างหนึ่งคือทอผ้าผ้าไหม
ครับครับ อืม
ตั้งแต่ย้อมตั้งแต่เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมปลูกอะไรต่างๆเนี่ยจนกระทั่งมาเป็นผืน
ครับ
แล้วก็ขายเลี้ยงลูก
อืม
ผ้าไหมผืนหนึ่งก็ นั่นแหละผ้าถุงกับเสื้อเนี่ยก็ประมาณ
ครับ
อ่าพันห้าร้อยบาทในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
พันห้าร้อยบาทสมัยก่อนก็ไม่กี่ตังค์
ครับ
แม่ก็จะทออย่างเงี้ยเป็นงานที่เขาทำจนกระทั่งอายุแปดสิบหก
ครับ
ถึงหยุดตาไม่ดีถึงหยุดนะ ก็ทอผ้าไหมเลี้ยงลูกเป็นอาชีพอ่าใต้ถุนบ้าน
อืม
แถวนั้นมันมีศิลปาชีพของสมเด็จ
พระนางเจ้า
พระนางเจ้าท่านพลเอกณพล
ครับ พระพันปีหลวง ครับ
บุญทัพเนี่ยท่านก็ไป ทำช่วยเหลือเกื้อกูลกันที่นั่นเอาไว้
ครับ
ก็นับว่า เป็น เป็นปณิธานที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่า แม่เนี่ยให้ให้สี่อย่างเลยนะ แม่ให้สี่อย่างเท่าที่ดูเนี่ยนะ หนึ่งให้ความรักสองให้ความหวัง สามให้ความทรงจำแล้วก็สี่ให้แรงบันดาลใจ
อืม ครับ
ให้ความรัก
ให้ความรักให้ความหวังให้ความทรงจำให้แรงบันดาลใจ
แม่จะไม่เคยพูด อะไรที่ จะทำให้เราเสียใจไม่มีนะ
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่ารู้อยู่ว่าไอเนี่ย เรามีเราผิดแต่แม่ก็จะ
ไม่พูด
ไม่พูดแต่มีวิธีพูดต่างหาก
ครับ
ที่ดีกว่า
อืม
ให้ความรักให้ความหวังให้ความทรงจำที่ดีแล้วก็ให้แรงบันดาลใจแล้วก็ให้กำลังใจเราตลอดเวลาว่า
ให้แรงบันดาลใจ
ให้บวชให้เรียน
อืม
จนกระทั่ง ไปเรียนหนังสือต่างประเทศกลับมาจบเรียนธรรมเก้าประโยคไปเรียนหนังสือต่างประเทศกลับมามาสร้างงานสร้างโรงเรียนสร้างวิทยาลัยสร้างวัดสร้างโบสถ์เสร็จแล้วนึกถึงบ้านเกิด
ครับ
นึกถึงแม่ก็เลยกลับไปสร้างพัฒนาวิทยาลัย
อืม อืม
ปลูกรักแก้วศาสนทายาทสร้างวัดวาอาราม
ศาสนทายาท อืม
ให้แม่แล้วก็สร้างพอแม่เสียก็
ครับ
สร้างพระธาตุนมแม่
อื
ขึ้นมาที่นั่นเพื่อให้รู้ว่าน้ำนมของแม่เนี่ยทำให้เรามีชีวิต
ม ครับ สร้างชีวิตขึ้นมา
อ่าสร้างน้ำเอาคือเอาหินสองเต้าอ่ะ <laughs> มาวางแล้วก็ปลูกต้นโพ
ครับ มาวาง ครับ ครับ
ณสถานที่ตรงนั้นซึ่งเป็นที่เผาศพแม่
อื
พระราชทานเพลิงศพแม่
ม ครับ ครับ
อันนี้ก็ รำลึกถึงทีไรก็ได้ความทรงจำ
ครับ
ที่งดงามตลอดเวลาเป็นเหมือนกับ เวลาที่เรามีความทุกข์ใจเนี่ยเราก็หลับตาลงเห็น คำสอนของแม่ใบหน้าของแม่งานที่แม่ทำแล้วก็ สิ่งที่เราอยากจะทำชดเชยให้แม่เนี่ยมันส่งบุญไปให้ได้จริงๆนะ
อืมครับ
มันเป็นพลังมาก
ครับ
แรงบันดาลใจเหล่านี้
ครับ
อืม
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ฮะ
งั้นก็ โอ้โฮ จริง ๆ เห็น วันนี้ที่ผมว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านเจ้าคุณได้มีความเจริญเติบโตก้าวหน้ามากนะครับ
ใช่
ในด้านงานเผยแผ่พุทธศาสนา ในงานกิจการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษานะครับ ก็ดีหรือว่า เอ่อ งานด้าน เอ่อ วิชาการนะครับ ก็ดี หนังสือรายการโทรทัศน์ต่างๆพวกนี้ผมว่าล้วนแล้วแต่มาจากแรงบันดาลใจที่คุณแม่มีไว้ให้นะครับ ตั้งแต่สมัยวัยเยาว์เลย เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าแม่นี่
คุณแม่เป็นนักอ่าน
เป็นผู้ให้จริงๆนะครับ
แต่แต่ไม่เคยเรียนหนังสือนะ
ครับ
แต่เป็นนักอ่านโหหนังสือเยอะแยะเลยที่ที่แม่อ่านเนี่ย
นักอ่านครับ ครับ ครับ เพราะ
จำแม่นเล่าให้ฟัง
ได้จาก คุณแม่ทั้งนั้นเลยนะครับ คุณแม่เป็นผู้ให้จริงๆนั้น
ใช่ฮะ
โอ้โห วันนี้เห็นเลยว่าชีวิตแม่หนึ่งชีวิตที่ให้กับลูกเนี่ยมีประโยชน์มากมายมีคุณูปการมากมาย
ใช่ฮะ
แล้วก็การสร้างคนเนี่ย
ใช่
เป็นอะไรที่สำคัญที่สุด ยากที่สุด แล้วก็มีค่าที่สุด ใช่ไหมครับการสร้างคนหนึ่งคนที่มีคุณภาพเนี่ยทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ได้มากมายจริงๆนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
จาก จากชีวิตคนคนหนึ่งแล้วสร้างอีกคนหนึ่งออกมาเป็นแบบนี้ได้เนี่ย ถือว่าเป็นชีวิตที่ยิ่งใหญ่
<chuckles>
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า
เป็นชีวิตที่อยู่กลางป่ากลางดอยด้วยนะ <chuckles>
นั่นเลยครับ ถึงบอกว่า แม่นี่มีแต่ให้จริงๆนะครับถึงมีวันนี้ได้นะครับ
ใช่
ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาให้คุณอย่างสูงนะครับ
เออ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ของชีวิตของคนคนหนึ่ง อื้อหือ ที่ทำให้สามารถที่จะ ให้แรงบันดาลใจนะครับ สร้างคนขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนคนนั้นทำประโยชน์ให้กับสังคมได้มากขนาดนี้ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า คุณแม่นั้นมี พระคุณกับเราอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นในโอกาสวันแม่ที่มาถึงเราคงจะต้องระลึกถึงคุณของท่านนะครับ ถ้าท่านยังอยู่ก็ต้องไปหาไปกราบไหว้ท่านนะครับ หรือท่านไม่อยู่แล้วก็ต้องทำบุญอุทิศให้ท่านนะครับ แสดงเห็นว่าเรานั้นยังระลึกท่านอยู่เหมือนกับวันที่ท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่นะครับ วันนี้น่าเสียดายเวลาหมดลงแล้วครับ ผมและ ทีมงานคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แต่อย่าลืมนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ท่านช่วยกันเผยแพร่ธรรมะเป็นทานนั้นก็ชนะการให้ทั้งปวงเป็นการได้บุญด้วยกันครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ตามวันเวลาเดิมนี้นะครับ วันนี้ธรรมะสวัสดีครับ
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ